วิธีเล่นฟุตบอลสเต็ปหรือฟุตบอล mix parlay เซิร์ฟกีฬา AFB Sport นะครับ AFB Sport ฟุตบอลสเต็ปเริ่มต้นที่ 2 คู่นะครับ วิธีเล่นง่ายมากเซิร์ฟกีฬานี้จะไม่มีเมนูสเต็ปนะครับ ให้เราเลือกฟุตบอลคู่ที่จะเล่นนะครับ เลือกราคาสักราคาหนึ่งนะครับจากนั้นนะครับกดไปแล้ว 1 ราคาจะขึ้นหน้านี้ นะครับ จากนั้นนะครับไม่ต้องสนใจอะไรไม่ต้องกดอะไรเลื่อนไปหาคู่ที่2นะครับคู่ที่2อ่ะกดไปปุ๊บถ้าเด้งมาแบบนี้ปั๊บนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์ด้านมุมซ้ายบนสีแดงนะครับ ถ้าขึ้นเลข 2 ให้กดฟุตบอลสเต็ปปุ๊บนะครับ จะขึ้นว่าเราแทงอะไรลาโยต่อปอปอสตูกาต่อปอปอเพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถวางเดิมพันได้แล้ว ซึ่งที่นี่ AFB Sport ฟุตบอลสเต็ปเริ่มต้น 2 คู่ และแทงขั้นต่ำเพียงแค่ 8 บาทแค่นั้นนะครับเนี่ยแทงปุ๊บก็ติดปั๊บพอเราจะดูรายการแล้วก็กดเมนูที่เขียนว่าบอลสเต็ปนะครับเพียงเท่านี้คุณก็สามารถเล่นฟุตบอลสเต็ปหรือ Mix Parlay ได้